สวัสดีค่ะติ่งรีวิวค่ะ ช่วงนี้มีซีรีส์ที่สร้างจาก Webtoon เยอะมากดีงามแล้วก็ดูสนุกหลายเรื่องเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ติ่งเลยจะรวบรวมซีรีส์ที่สร้างจาก Webtoon ที่ดูสนุกและติ่งเองชอบมากเลยนะ จะมีซีรีส์เรื่องไหนน่าสนุกกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยซีรีส์ที่กำลังมีกระแสแรงที่สุดในช่วงนี้ก็คือเรื่อง Nevertheless รักนี้ห้ามไม่ได้ เรื่องนี้สร้างจาก Webtoon ในชื่อรักนี้เกินห้ามใจ เล่าเรื่องราวของชายหนุ่มสุดเจ้าชู้ที่ไม่อยากมีความสัมพันธ์จริงจังกับใคร และเธอหญิงสาวที่ตกหลุมรักชายหนุ่มสุดเจ้าชู้ ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่จริงจังแต่ก็พ่ายแพ้เขาอยู่ดี ในระหว่างที่เธออยากตัดใจจากคนเจ้าชู้นะคะ ก็ได้มีเพื่อนสมัยเรียนเข้ามาในชีวิตเธอแล้วก็ตกหลุมรักเธอด้วยเช่นกัน แล้วสุดท้ายเธอจะเลือกความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนก็ต้องไปลุ้นกัน เรื่องนี้นะเป็นซีรีส์เรท 19 บวกที่เล่าเรื่องความรักได้เรียวมากนะคะ นางเอกก็คือฮันโซฮีรับบทเป็นนาบี หญิงสาวที่มีความสัมพันธ์ 2 รูปแบบนะ ความสัมพันธ์แรกก็คือเจอกับผู้ชายหนุ่มหล่อสุดเจ้าชู้ขี้อ่อยถึงเนื้อถึงตัว ให้ความหวังดูแลเอาใจใส่ต่างๆนะคะ รับบทโดยหนุ่มทรงคังนะ ซึ่งบทเนี้ยมันส่งให้ทรงคังหล่อมากจริงๆอะทุกคน แล้วไม่ว่าทำผมทรงไหนผู้หญิงก็พ่ายแพ้ทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเอาหน้าม้าลงหรือเอาหน้าม้าขึ้น อันตรายต่อหัวใจ ทรงคังคือทรงสามี อีกความสัมพันธ์หนึ่งนะคะ ผู้ชายก็จะน่ารักจริงใจสุภาพบุรุษแล้วก็แสนดีกับนางเอกมากๆเลย เป็นซีรีส์ที่ทำให้คนดูต้องลุ้นนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วพระเอกจะเป็นใครกันแน่ ขอชมหน่อยภาพสวยมุมกล้องดี mood and tone ต่างๆ มันมีความละมุนนุ่มนิ่ม แล้วก็ฉาก 19 บวกก็ทำให้ใจหวิวตื่นเต้นเหมือนมีผีเสื้อบินวนอยู่ในท้องจ้ะ และเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้ก็เพราะทุกเพลง สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทางแอปพลิเคชัน Netflix มีแต่ซับไทยยังไม่มีพากย์ไทยนะคะ ต่อมากับซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่เน้นขายขำจริงจังกับเรื่อง My Roommate is a gumiho เรื่องนี้สร้างจาก Webtoon ในชื่อเดียวกันนะคะ Webtoon ในชื่อภาษาไทยก็คือ Roommate ของฉันคือคุณชายจิ้งจอกเล่าเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่เผลอกลืนลูกแก้วของจิ้งจอกเก้าหางไปนะคะ และเพื่อความปลอดภัยของลูกแก้วจิ้งจอกก็เลยนำหญิงสาวคนนี้มาอยู่ที่บ้านเป็นรูมเมทของเขาจึงเกิดเรื่องราวความรักและก็เรื่องราวตลกขึ้น เรื่องนี้นะพระเอกก็คือหนุ่มจางกียงนะคะ พูดเลยว่าหล่อมากจริงๆทุกคน เรื่องนี้คือเขาหล่อทุกองศาเลยนะคะ ติ่งเห็นผลงานเข้ามาหลายเรื่องแต่ติ่งรู้สึกว่าเรื่องนี้เขาหล่อมากที่สุดเลยอะเป็นคุณผู้เฒ่าที่จิตใจดีแสนดีสุภาพบุรุษใจเย็นแล้วก็สายเปย์มากๆนะคะ ส่วนนางเอกก็คือเยริวง Girls' Day นะคะ เป็นนางเอกที่เน้นขายขำทุกตอนนะคะ เล่นได้ฮาเล่นได้ไม่ห่วงสวยเลยจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นฉากกรี๊ดฉากตลกต่างๆ เป็นซีรีส์ที่จริงจังกับการขายขำนะคะ แล้วก็เน้นโรแมนติกมากๆ ใครที่อยากหาซีรีส์ที่ดูสบายๆ ขายขำคลายเครียดก็ตามมาดูเรื่องนี้กันได้นะคะ ฉายจบครบทุกตอนแล้วจ้ะ รับชมได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI มีทั้งซับไทยพากย์ไทยเลยนะ ต่อมากับซีรีส์แนวแอคชั่นสืบสวนตามล้างแค้นกับเรื่อง Taxi Driver Taxi จ้างแค้น เรื่องนี้สร้างจาก Webtoon ในชื่อ Mobom Taxi ค่ะ เล่าเรื่องราวของกลุ่มคนที่สูญเสียคนในครอบครัวไปเนื่องจากเหตุการณ์ฆาตกรรมนะคะ พวกเขาโกรธแค้นมากๆ จึงรวมตัวกันนะคะ จัดตั้งกลุ่มแท็กซี่ VIP รับแก้แค้น แทนให้กับเหยื่อที่ถูกกระทำค่ะ ซึ่งพวกเขามีวิธีการแก้แค้นที่โหดดุนอกกฎหมายแล้วก็มันมากๆ ใครที่ชอบดูซีรีส์แนว dark hero ก็น่าจะชอบเรื่องนี้นะคะ พระเอกเรื่องนี้ก็คือหนุ่มอีแจฮุนที่โด่งดังมาจากเรื่อง Move to Heaven ก่อนที่พี่เขาจะเป็นคนเก็บกวาดที่เกิดเหตุนะคะ พี่เขาเคยรับบทเป็นแท็กซี่ VIP รับแก้แค้นก่อนค่ะ ซึ่ง character เรื่องนี้จะโหดจะดุมาก แล้วก็มีวิธีการแก้แค้นหลายรูปแบบนะคะ โดยพี่เขาเองสามารถเปลี่ยน character เพื่อที่จะไปแก้แค้นกับเคสเหล่านั้นตลอดเลย ก็กลายเป็นอายุน้อยร้อยอาชีพนะ และเคสที่เกิดขึ้นในซีรีส์เป็นเคสที่เคยเกิดขึ้นจริงๆในประเทศเกาหลีใต้นะคะ เพราะฉะนั้นคนเกาหลีเวลาดูเรื่องนี้ก็จะอินมากๆแหละทุกคน แล้ววิธีการแก้แค้นเขาก็โหดดุมันมากนะ ใครที่ชอบดูซีรีส์แนว dark hero ติ่งว่าน่าจะชอบ และติ่งได้ยินข่าวแว่วๆมานะคะ ว่าเขาจะสร้างในซีซั่นที่ 2 แล้วนะ ใครที่ยังไม่ได้ดูซีซั่นแรกก็ตามดูซีซั่นแรกก่อนนะคะ เรื่องนี้ฉายจบแล้วจ้า สามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชัน Viu มีทั้งซับไทยพากย์ไทยด้วยนะ ต่อมากับซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้กับเรื่อง So I Married the Anti-Fan เรื่องนี้สร้างจาก Webtoon ในชื่อ Anti-Fan กับนายท็อปสตาร์จอม fake เล่าเรื่องราวของซูเปอร์สตาร์หนุ่มหล่อชื่อดังคนหนึ่งนะคะ ที่ได้มีปัญหากับนักข่าวคนหนึ่ง และเขาเองทำให้นักข่าวคนนั้นตกงานนะคะ เธอก็เลยผันตัวมาเป็น anti fan ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เขาสองคนได้รับเชิญในการเข้าร่วมรายการแต่งงานกันหลอกๆค่ะ แล้วเวลาที่เขาเอาคนที่เกลียดกันมาอยู่ด้วยกัน มันก็จะมีเรื่องราวความน่ารักและก็ตลกมากๆเลยเรื่องนี้นะเป็นซีรีส์ที่โดนดองมานานมากๆเลยนะคะ พระเอกก็คือหนุ่มชเวแทจุน นางเอกก็คือซูยองวง Girls' Generation ค่ะ ในเรื่องสองคนนี้เขาไม่ได้ชอบกันนะคะ แต่ว่าต้องมาแต่งงานกันหลอกๆ แล้วพออยู่ด้วยกันไปอยู่ด้วยกันมาเขาก็จะแบบว่าแกล้งกันแย่กัน ซึ่งมันตลกมากทุกคน แต่พออยู่ด้วยกันไปนานๆก็เกิดตกหลุมรักขึ้นมาจริงๆ แล้ว part หวานก็น่ารักมุงมิงมาก เรื่องนี้นางเอกตลกมากนะคะ ซูยองเล่นดีเล่นฮาแบบไม่ห่วงสวยเลย ตั้งแต่ช่วงแรกๆที่เจอพระเอกก็ปารองเท้าใส่หัวแล้ว ตลกดีใครอยากหาซีรีส์ขายขำดูสบายๆก็ตามมาดูเรื่องนี้กันได้นะคะ รับชมเรื่องนี้ได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI มีแต่ซับไทยยังไม่มีพากย์ไทยนะคะ ต่อมากับซีรีส์ที่เล่าเรื่องการแก้แค้นโดยการทำธุรกิจนะคะ กับเรื่อง itaewon class ธุรกิจปิดเกมแค้น เรื่องนี้สร้างจาก Webtoon ในชื่อเดียวกัน เล่าเรื่องราวของพักแซรอยชายหนุ่มผมทรงเก่าลัดนะคะ เขาเองมีความแค้นกับตระกูลเศรษฐีหนึ่ง และเขาเองโดนใส่ร้ายจนติดคุกเลย เมื่อเขาออกมาเขาก็เลยต้องการที่จะแก้แค้นตระกูลนี้โดยการทำธุรกิจเข้าสู้ค่ะ โดยเขาเองเปิดร้านอาหารทันบัมในย่านitaewonนะคะ ซึ่งระหว่างที่เขามีกิจการร้านนั่นเองก็จะดูสนุกลุ้นมันแล้วเอาใจช่วยพักแซรอยตลอดพระเอกก็คือหนุ่มพักซอจุน นางเอกก็คือน้องหมวยคิมดามี ติ่งชอบเรื่องนี้มากๆนะคะ เพราะว่าเขาใช้วิธีการแก้แค้นแบบชาญฉลาด ไม่ได้มีการต่อสู้แบบการทำร้ายร่างกายเลย โดยการใช้ธุรกิจเนี่ยต่อสู้ แล้วเราก็จะเห็นพระเอกนะคะ ตั้งแต่จุดที่สูญเสียทุกอย่างจนตอนที่พระเอกค่อยๆก่อร่างสร้างตัวขึ้นมา โดยที่มีน้องหมวยคิมดามีเป็นคน support ระหว่างทางซีรีส์มันสนุกมันลุ้นมาก แล้วเราก็จะเป็นกำลังใจให้กับเถ้าแก่พักเซรอยมากๆนะคะ เป็นผู้ชายตัวจริงเลยคือ ถ้าเขาไม่ผิดจะไม่ยอมคุกเข่าให้ใครอย่างเด็ดขาด และสาวสวยอีกคนที่น่ารักนะคะ ก็คือหัวหน้าทีมโอซูอาค่ะ จริงๆติ่งก็แอบลุ้นเหมือนกันนะคะ ติ่งรู้สึกว่าโอซูอาก็น่ารัก แล้วก็เป็นคนที่ support พักเซรอยเหมือนกัน ช่วงแรกอะเรื่องนี้ตื่นเต้นมาก กลางเรื่องก็สนุกมาก แต่ท้ายเรื่องติ่งรู้สึกว่ามันแอบเอื่อยนิดนึงนะคะ แต่ติ่งชอบเรื่องนี้นะคะทุกคน ติ่งรู้สึกว่าระหว่างทางมันดี เขาสอนเกี่ยวกับการวางแผนกลยุทธ์ในการสร้างธุรกิจได้น่าตื่นเต้นมากๆ ใครที่ชอบดูซีรีส์แนวแก้แค้นนะคะ แปลกใหม่โดยการใช้ธุรกิจก็ตามดูเรื่องนี้เลยค่ะ สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทางแอปพลิเคชัน Netflix มีทั้งซับไทยพากย์ไทยเลยนะต่อมากับซีรีส์แนวโรงเรียนที่นักแสดงงานดีทั้งเรื่องเลยค่ะ กับเรื่อง True Beauty ความลับของนางฟ้า เรื่องนี้สร้างจาก Webtoon ในชื่อเดียวกันนะคะ และปัจจุบัน Webtoon ก็คือยังเขียนไม่จบเลยจ้าเล่าเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่ไม่มั่นใจในตัวเองค่ะ ตอนเธอหน้าสดเธอโดนเพื่อนแกล้งหนักมาก จนอยู่มาวันหนึ่งเธอได้ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ มาหัดแต่งหน้า และผลปรากฏว่าเธอก็สวยขึ้นแล้วก็ฮอตขึ้น จนทำให้มีผู้ชายหนุ่มหล่อ2คนมาชอบเธอค่ะ จนเกิดเรื่องราววุ่นๆในรั้วโรงเรียนขึ้นเรื่องนี้นะนักแสดงงานดีเหมือนเดินออกมาจาก Webtoon ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมุนกายอง ฮวางอินยอบ ชาอึนอู ซึ่ง3คนเนี่ยเล่นดีเล่นฮาไม่ห่วงสวยไม่ห่วงหล่อกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มชาอินยอบเองนะคะ ที่มีการเต้นด้วยกางเกงในลายเสือดาว
Okie dokie, yo, is that true?
ฉากนี้จะเป็นตำนานนะคะ แล้วมุนกายองก็คือฮาทั้งเรื่องอะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นฉากที่กลัวเพื่อนเจอหน้าสดตัวเองนะคะ จนต้องหนีปีนต้นไม้ไป หรือการที่แบบว่าจู่ๆก็ปวดฉี่ขึ้นมาในลิฟต์นะคะ ก็กระโดดออกจากลิฟต์ได้ตอนที่ลิฟต์ค้าง ติงก็แบบฮาดี ส่วนชาอึนอูเรื่องนี้ก็คือหล่อมากจริงๆจ้ะทุกคน ชาใดที่ว่าดีก็ไม่สู้หนุ่มชาอึนอูนะคะ ติ่งรักของติ่งมากจริง ใครที่ชอบดูซีรีส์น่ารักสบายๆในรั้วโรงเรียนนะคะ ก็ตามมาดูกันได้ขายขำมากๆ รับชมเรื่องนี้ได้ทางแอปพลิเคชัน Viu มีทั้งซับไทยพากย์ไทยเลยนะ ต่อมากับซีรีส์แนวโรงเรียนที่หลายๆคนคลั่งรักหนักมากกับเรื่อง Love Alarm แอป Love เตือนรัก เรื่องนี้สร้างจาก Webtoon ในชื่อเดียวกันนะคะ มีถึง2ซีซั่นแล้วนะ เล่าเรื่องราวรักสามเศร้าระหว่างชายหนุ่ม2คนนะคะ ที่เป็นเพื่อนสนิทกันแอบรักผู้หญิงคนเดียวกันค่ะ และพวกเขาก็มีการใช้งานแอปพลิเคชัน Love Alarm นะคะ แอปที่จะแจ้งเตือนเมื่อมีคนที่แอบชอบอยู่ในรัศมี 10 เมตรค่ะ พวกเขาก็ใช้แอปนี้ในการแจ้งเตือนเพื่อรับรู้ความรู้สึกของอีกฝ่ายนะคะ เรื่องนี้นะนักแสดงงานดีทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซองคัง คิมโซยอน แล้วก็จองการัมนะคะ เปิดมาในซีซั่นแรกทุกคนกรี๊ดกราดกันมากเลย เพราะว่าเขาเล่าเรื่องราวความรักควบคู่กับการใช้แอปพลิเคชัน Love Alarm ได้น่ารักกรุบ คือพระเอกอะบุกนางเอกหนักมาก แล้วสองคนนี้ก็ดูชอบกัน ดูมีความสุขนะคะ เวลาอยู่ด้วยกันไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่พอดูไปสักกลางเรื่องมันกลับมีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวต่างๆ แล้วจู่ๆนางเอกก็ปิดกั้นตัวเอง ติงก็รู้สึกแบบ เอ๊ะ แล้วพอมาซีซั่นที่2นะคะ ติงก็คาดหวังนะคะทุกคนว่าพระเอกก็น่าจะเป็นซองคังใช่ไหม พอมาดูซีซั่น2ก็งงนิดๆ คือเนื้อเรื่องมันค่อยๆเติบโตแหละ แล้วมุมมองความรักของนางเอกก็ค่อยๆเปลี่ยนไปนะคะ ติงก็เข้าใจได้แต่มันขัดกับความรู้สึกติงเอง <laughs> ติงก็เลยไม่ค่อยชอบซีซั่น2นะคะ สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทางแอปพลิเคชัน Netflix มีทั้งซับไทยพากย์ไทยเลยค่ะต่อมากับซีรีส์แนวต่อสู้กับสัตว์ประหลาดเพื่อเอาชีวิตรอดที่ดูสนุกมันมากๆกับเรื่อง Sweet Home เรื่องนี้สร้างจาก Webtoon ในชื่อเดียวกัน เล่าเรื่องราวของกลุ่มคนที่ต้องเอาชีวิตรอดภายใต้สถานการณ์ที่มีสัตว์ประหลาดแพร่ระบาดไปทั่วทุกพื้นที่นะคะ พวกเขาติดอยู่ด้วยกันในตึกตึกนี้ค่ะ ซึ่งทั้งภายในตึกแล้วก็นอกตึกเนี่ยมีสัตว์ประหลาดเยอะแยะกันไปหมดนะคะ แล้วพวกเขาจะเอาชีวิตรอดด้วยวิธีการไหนบ้างก็ต้องไปลุ้นกันเรื่องนี้อะนะสนุกโหดแล้วก็สัตว์ประหลาดน่ากลัวมากๆนะคะ ใครที่ไม่เคยอ่าน Webtoon เลย เปิดมาตอนแรกมันอาจจะงงหน่อยเพราะว่าเนื้อเรื่องเดินไวมากนะคะ จู่ๆก็มีคนกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดขึ้นมา แล้วก็เป็นสัตว์ประหลาดที่ค่อนข้างจะเวอะหวะรูปร่างค่อนข้างจะน่ากลัวนะคะ ใครที่กลัวสัตว์ประหลาดกลัวเลือดกลัวความเวอะหวะอาจจะดูเรื่องนี้ไม่ได้นะคะ แต่ถ้าใครแบบจิตใจเข้มแข็งนะคะ หรือว่าดูเอามันดูเอาสนุกนะคะ ติงก็แนะนำให้ดู พูดเลยว่า 3 ตอนแรกมันอาจจะมีความงงๆหน่อยนะคะ แต่พอดูไปเรื่อยๆ มันจะสนุกขึ้น มันจะมันขึ้น เราก็จะได้เห็นว่าคนธรรมดาเวลาที่มาอยู่ร่วมกันต้องเอาชีวิตรอดอ่ะ มันจะปลุกความเป็นฮีโร่ในตัวเองออกมาทุกคน และนักแสดงเรื่องนี้งานดีทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นวัยรุ่นทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นซองคัง อีโดยอน โกมินชี โกยุนจองอย่างเงี้ยงานดีทุกคนและแต่ละคนก็มี skill ที่แตกต่างกันนะคะในบรรดาแก๊งผู้รอดชีวิตนะคะ ติ่งลุ้นพี่แว่นที่เป็นนักดาบที่สุดนะคะ ทุกคนติ่งรู้สึกว่าเฮ้ยโคตรเท่โคตรดีโคตรได้ แล้วก็จบซีซั่น1แบบค้างคาใจเว่อร์ๆนะคะ รอไปต่อความสนุกกันในซีซั่นที่2 ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะคะว่าซีซั่นที่2มาเมื่อไหร่นะ แต่ติ่งก็อยากจะให้ทุกคนดูนะคะ เรื่องนี้มันสนุกมันมันมากลุ้นมากจริง สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทางแอปพลิเคชัน Netflix มีทั้งซับไทยพากย์ไทยเลยนะ ลืมบอกไปว่าเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้มันมากวี ต่อมากับซีรีส์แนวโรแมนติกรักข้ามรุ่นกับเรื่อง She Would Never Know เป็นซีรีส์ที่สร้างจากนิยายออนไลน์เรื่อง Zombie Don't Put On That Lipstick และเคยเป็นนิยายออนไลน์มาก่อนนะคะ ก่อนที่จะเป็น Webtoon เล่าเรื่องราวของหนุ่มหล่อนักการตลาดบริษัทเครื่องสำอางนะคะ ที่แอบชอบรุ่นพี่ในที่ทำงาน ซึ่งรุ่นพี่เองมีแฟนแล้วจ้ะ ตอนแรกน้องเขาก็กะจะตัดใจแล้วนะคะ แต่เมื่อรู้ว่าแฟนของรุ่นพี่เนี่ยมีคนอื่น น้องก็เลยบอกความจริงกับรุ่นพี่นะคะ แล้วก็เสนอตัวเองเป็นแฟนปลอมๆของรุ่นพี่ค่ะ แต่จริงๆแล้วน้องก็จีบรุ่นพี่แบบจริงๆ และสุดท้ายรุ่นน้องนักการตลาดจะสามารถจีบรุ่นพี่ในที่ทำงานสำเร็จไหมก็ต้องลองไปดูกันเรื่องนี้นะพระเอกก็คือหนุ่มโรอุนวง SF9 เล่นเป็นรุ่นน้องในที่ทำงานของนางเอกนะคะ ซึ่งเป็นรุ่นน้องที่คลั่งรักมากจริงๆเลยค่ะ คือตัวเองแอบชอบรุ่นพี่มานานแล้วนะคะ พอเป็นแฟนกับรุ่นพี่นะทุกคน มันจะน่ารัก มันจะเป็นเด็กขี้อ้อนดูแลเอาใจใส่แบบ งองแงเอ็นดูเป็นรุ่นน้องคลั่งรักมากนะคะ นางเอกก็คือวอนจินอานะคะ เป็นรุ่นพี่ที่ทำงานที่ดุมาก แต่พอเห็นลูกอ้อนของพระเอกนะคะ ก็มีความเอ็นดูมากจริงๆ เรื่องนี้ background ของเรื่องนะคะ จะอยู่ในบริษัทเครื่องสำอาง แล้วก็จะได้เห็นวิธีการทำงาน วิธีการผลิต การส่งออก กลยุทธ์ในการค้าขายต่างๆนะคะ ก็ดูได้เพลินๆนะ สนุกด้วย ได้รับความรู้เกี่ยวกับธุรกิจเครื่องสำอางด้วยนะ สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI มีแต่ซับไทย ยังไม่มีพากย์ไทยนะคะ ต่อมากับซีรีส์แนวแอคชั่นสืบสวนล่าปีศาจกับเรื่อง The Uncanny Counter Counter คนล่าปีศาจ
สร้างจาก Webtoon ชื่อ Amazing Rumor ค่ะ
เล่าเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่ได้รับพลังพิเศษจนเป็นหนึ่งในแก๊งเคาน์เตอร์นะคะ พวกเขามีหน้าที่ในการไล่ล่าปีศาจค่ะ พวกเขาเองมี skill ที่แตกต่างกันนะ แล้วก็มีการเปิดร้านบะหมี่บังหน้านะคะ แต่แท้จริงแล้วมีหน้าที่ในการไล่ล่าปีศาจ ถ้ามีเรดาร์จับได้ว่ามีปีศาจนะคะ เขาก็พร้อมที่จะปิดร้านแล้วก็ไปบวกกับปีศาจทันทีเรื่องนี้นะเป็นซีรีส์ที่มามืดมากเลยนะคะ ค่อยๆไต่ระดับความสนุกแล้วก็เรตติ้งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ พระเอกก็คือน้องโจจองกูค่ะ เรื่องนี้น้องเล่นดีมากเลย จากคนธรรมดาค่อยๆมีพลังพิเศษ แล้วก็เห็นอกเห็นใจคนอื่นนะคะ แล้วปีศาจเรื่องนี้มันไม่ได้โหดหรือว่ามีรูปร่างที่เหวอะหวะนะคะ มันมาในรูปแบบของคนนะ แล้วก็มีการต่อสู้เพื่อไล่ปีศาจออกจากจิตใจของคนนั้นๆนะคะ แล้วเขาก็เสียดสีสังคมด้วย ไม่ว่าจะเป็นการบูลลี่ หรือการที่ตำรวจโดนแทรกแซงจากผู้มีอิทธิพลอย่างนี้ ดูแล้วก็มันดีนะคะทุกคน แล้วก็มีการสืบสวนกรุบๆด้วย ใครที่ชอบดูซีรีส์แนวแอคชั่นสืบสวนมันๆ มีความการ์ตูนนิดๆ ก็แนะนำให้ตามมาดูเรื่องนี้กันเลยค่ะ สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทางแอปพลิเคชัน Netflix มีแต่ซับไทย ยังไม่มีพากย์ไทยนะคะ ต่อมากับซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้กับเรื่อง Backstreet Rookie สะดุดรัก 24 ชั่วโมง เรื่องนี้สร้างจาก Webtoon
เรื่อง Convenience Store Set Beyond
เนื้อหาใน Webtoon จะอยู่ในเรท 19 บวกนะ ในซีรีส์เขาก็จะปรับบทลงมานะคะ อยู่ในเรทประมาณ 15 บวกค่ะเล่าเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งนะคะ ที่น่ารัก ห้าว ดุมากต่อสู้เก่งสุดๆนะคะ เธอเองแอบชอบผู้จัดการร้านสะดวกซื้อนะคะ น้องก็เลยตามจีบเขาโดยการมาสมัครเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ของร้านสะดวกซื้อค่ะ และเมื่อเธอทำงานนะคะ ก็จะเกิดเรื่องราววุ่นวาย น่ารัก และก็ตลกขึ้นในร้านสะดวกซื้อแห่งนี้ค่ะ เรื่องนี้นะ น่ารัก ดูสบายๆขำๆดีนะคะ ด้วยความที่ดัดแปลงมาจาก Webtoon นะ เรื่องนี้นักแสดงก็จะมีความแบบโอเวอร์เล่นใหญ่เนื้อเรื่องมันก็จะดูเป็นการ์ตูนการ์ตูนหน่อยนะคะ พระเอกก็คือหนุ่มจีชางอุก ปกติเราจะเห็นพี่เขาในลุคเท่ๆนะคะ ต่อสู้เก่งๆใช่ไหม พอมาเล่นเรื่องนี้คือพลิก character เลยนะคะ มาเป็นผู้จัดการร้านสะดวกซื้อที่แบบอ่องๆ ไม่ค่อยทันคนนะคะ โดนคนอื่นหลอกตลอด แต่ก็โชคดีนะคะ ที่ได้เจอนางเอก นางเอกเรื่องนี้คือขั้วตรงข้ามกับพระเอกมาก ห้าวมากต่อสู้เก่ง ปกป้องพระเอกเก่ง แล้วก็รู้ทันคนร้ายตลอดเลยนะทุกคน เรื่องนี้นางเอกก็จะออกแนวแบบปกป้องดูแลพระเอกหน่อยนะคะ แล้วก็ขี้เตาะขี้อ่อยพระเอกตลอดเลย ดูแล้วตลกฮาๆดีนะคะ ใครที่ชอบดูซีรีส์เบาสมองดูได้เรื่อยๆ ก็ตามมาดูกันได้ แต่แอบเสียดายนิดนึงคือเรื่องนี้เลิฟซีนน้อยไปหน่อย สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI มีทั้งซับไทยพากย์ไทยเลยค่ะ ต่อมากับซีรีส์แนวโรแมนติกแฟนตาซีกับเรื่อง Mystic Pop Up Bar มนต์มายาณลานลับแล สร้างจาก Webtoon ในชื่อซังกับพุชชาค่ะเล่าเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่มีความสามารถในการอ่านความฝันได้ เธอเองได้กระทำความผิดบางอย่างนะคะ ทำให้โดนสาปให้รับฟังปัญหาของคนอื่น แล้วก็เข้าฝันคอยปลอบประโลมมนุษย์ในฝันให้ครบ 100,000 คน โดยได้รับความช่วยเหลือจากหนุ่มหล่อคนหนึ่งค่ะ จนเกิดเรื่องราวที่ทั้งวุ่นวาย น่ารักและก็ตลกขึ้นเรื่องนี้นะสนุกแฟนตาซีแล้วก็ขายขำนะคะ นางเอกเป็นคนที่เปิดร้านเหล้าข้างทางนะคะ รอให้คนที่มีความทุกข์เข้ามาในร้านแล้วก็เล่าความทุกข์ให้ฟัง หลังจากนั้นนางรินเหล้าให้กิน พอกินปุ๊บฝันปั๊บนางกับทีมก็จะเข้าไปในฝันนะคะ ช่วยคลี่คลายปัญหา ส่วนใหญ่ปัญหาของคนนะคะ จะเกี่ยวข้องกับการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการนินทา การบูลลี่การโดนคุกคามทางเพศนะคะ หลายๆเคสก็จะเห็นว่านางเอกมีอารมณ์ร่วมกับเคสที่นางเอกไปช่วยตลอดเลย ดูได้สนุกฮาๆดีนะคะ มีน้องยุคซองแจมาเล่นเรื่องนี้ด้วยนะ เรื่องนี้มีแค่ 8 ตอนเองนะ ตอนละประมาณชั่วโมงนิดๆนะคะ ใครที่ชอบดูซีรีส์แนวโรแมนติกแฟนตาซีขำๆสั้นๆนะคะ ก็ตามมาดูเรื่องนี้กันได้ รับชมเรื่องนี้ได้ทางแอปพลิเคชัน Netflix มีแต่ซับไทยยังไม่มีพากย์ไทยนะคะ ต่อมากับซีรีส์ที่แจ้งเกิดหนุ่มชาอึนอูกับเรื่อง My ID is gangnam beauty gangnam beauty รักนี้ไม่มีปลอม เรื่องนี้สร้างจาก Webtoon ในชื่อ ID ของฉันคือดอกไม้พลาสติกเล่าเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่ศัลยกรรมมาทั้งหน้านะคะ แล้วก็ได้มีความรักกับชายหนุ่มหล่อคนหนึ่งที่หล่อมาตั้งแต่เกิดเลยจ้ะ ขนาดเธอศัลยกรรมมาสวยแล้วนะคะ แต่ปัญหาเกี่ยวกับหน้าตาของเธอยังไม่หายไป เธอก็ยังโดนกลั่นแกล้งแล้วก็โดนบูลลี่ในรั้วมหาวิทยาลัยนะคะ แต่โชคดีที่ได้พระเอกปกป้องเอาไว้ค่ะ เรื่องนี้อะนะเป็นซีรีส์ที่แจ้งเกิดหนุ่มชาอึนอูนะคะ ติ่งเชื่อว่าคนที่ดูเรื่องนี้จะต้องโดนพระเอกตก 100% จ้ะ ชาที่ดีคือชาอึนอู เรื่องนี้นะคะพระเอกเป็นคนที่หล่อมากหล่อมาตั้งแต่เกิดเลยนะ แล้วก็ช่วยดูแลปกป้องนางเอกนะคะ ที่ศัลยกรรมมาทั้งตัวเลย เอาจริงๆอะนางเอกศัลยกรรมมาแล้วก็สวยนะ แต่ก็ยังมีปัญหาเรื่องหน้าตาอยู่ดี ยังโดนคนนินทา ยังโดนคนกลั่นแกล้งนะคะ แต่โชคดีนะ ที่พระเอกเรื่องนี้เป็นคนที่มองคนที่จิตใจนะคะ รู้ว่านางเอกเป็นคนที่จิตใจดีนิสัยดีนะก้าวข้ามผ่านเรื่องหน้าตาไปแล้วก็ดูแลนางเอกดีมากเลยทุกคน เป็นอิจฉาไปหมดนะคะ เรื่องนี้มีนางร้ายด้วยนะ นางร้ายชอบแกล้งนางเอกนะคะ แล้วก็พยายามที่จะแบบใส่ร้ายป้ายสีนางเอกต่างๆ ซึ่งพระเอกเรื่องนี้ฉลาดจ้ะ คือรู้ทันนางร้ายทุกเรื่องเลย ใครที่ยังไม่เคยดูเรื่องนี้ก็แนะนำนะคะ ทุกคนสนุกมากจริงชาอึนอูหล่อมากเลยจ้ะ รับชมเรื่องนี้ได้หลายแอปพลิเคชันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแอป Viu WeTV iQIYI แล้วก็ Netflix ในส่วนของ Viu มีทั้งซับไทยพากย์ไทยเลยนะต่อมากับซีรีส์แนวโรแมนติกแฟนตาซีในรั้วโรงเรียนกับเรื่อง extraordinary You ฉันไม่ใช่ตัวประกอบ เรื่องนี้ดัดแปลงมาจาก Webtoon เรื่อง July Found by Chance เล่าเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่ชีวิตดีมีความสุขมากๆ อยู่มาวันหนึ่งเธอได้รู้ความจริงว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง เธออยู่ในโลกของการ์ตูน แถมไม่ได้เป็นนางเอกด้วยนะคะ ไปเป็นตัวประกอบของเรื่องที่มีหน้าที่เป็นกามเทพแผงสอนให้กับพระเอกกับนางเอกเขามีโมเมนต์หวานๆกัน เธอจึงต้องการที่จะเปลี่ยนชะตากรรมตัวเอง โดยได้รับความช่วยเหลือจากตัวประกอบอีกคน ที่จะสามารถเปลี่ยนเนื้อเรื่องบางช่วงบางตอนได้ และสุดท้ายเธอจะสามารถเปลี่ยนแปลงชะตากรรมได้ไหมก็ต้องไปลุ้นกัน เรื่องนี้อะนะเป็นซีรีส์ที่แจ้งเกิดหนุ่มหล่อมากมายเลยจ้ะ ไม่ว่าจะเป็นคิมยองแด อีแจอุก โรอุนวง SF9 นะคะ ซึ่งทุกคนมีความสูงระดับ 180 บวกๆๆจ้ะ ส่วนนางเอกของเราก็คือคิมเยยุนนะคะ มีความน่ารักปุกปิกตัวเล็กคุยเก่ง สูง 160 แล้วเวลาที่นางเอกได้เล่นกับนักแสดงชายที่มีความสูงมากๆนะคะ ทุกคน มันก็จะมีความน่าเอ็นดูตะเล็กตะน้อย แล้วทุกคนน่ะชอบแกล้งนางเอกมากๆเลยทั้งในซีรีส์แล้วก็ชีวิตจริงนะคะ ด้วยความที่นางเอกเป็นตัวประกอบใน Webtoon นะคะ ก็จะมีหลายมิติมาก ก็คือมีมิติในโลกการ์ตูน มีมิติความจริง มีมิติเงาอย่างเงี้ย พอดูเรื่องนี้นะคะ ก็จะรู้สึกแบบหลากหลายอารมณ์มาก เวลาอยู่ในการ์ตูนน่ะ เราก็จะถูกลิขิตโดยปลายปากกาของนักเขียนใช่ไหม นิสัยใจคอต่างๆอ่ะนักเขียนก็จะเป็นคนคิด เวลาเราหลุดออกจากมิติการ์ตูนไปอยู่มิติเงาหรือมิติโลกแห่งความเป็นจริงของตัวเอง ก็จะเห็นนิสัยจริงๆของตัวละคร แต่ละคนตลกมาก รับชมเรื่องนี้ได้หลายแอปพลิเคชันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแอป Viu WeTV iQIYI แล้วก็ Netflix ในส่วนของ Viu มีทั้งซับไทยพากย์ไทยเลยนะ ต่อมากับซีรีส์แนวโรแมนติกในรั้วมหาวิทยาลัยกับเรื่อง Cheese in the Trap แผนลับกับดักหัวใจ เรื่องนี้สร้างจาก Webtoon ในชื่อเดียวกันนะคะ เล่าเรื่องราวของรุ่นพี่ที่หล่อรวยฉลาดเย็นชา แต่มีบุคลิกแปลกๆนะคะ กับหญิงสาวที่ฉลาดน่ารักแล้วก็ตั้งใจเรียน แต่มีฐานะทางบ้านที่ไม่ค่อยดี เธอเองได้รู้ความลับบางอย่างของเขา เธอเลยพยายามที่จะหนี แต่ยิ่งหนีก็ยิ่งเจอ สุดท้ายรุ่นพี่ตามจีบเธอ จะทำให้เกิดเรื่องราวความวุ่นวายแล้วก็ความน่ารักขึ้น เรื่องนี้นะสนุกติ่งรักมากเลยอะค่ะทุกคน คือติ่งชอบดูเรื่องนี้มากๆ มีเวลาจะวนกลับมาดูตลอดเลยนะ ติ่งรู้สึกว่าเขาเล่าชีวิตการเรียนในรั้วมหาวิทยาลัยได้ค่อนข้างเรียวเลยนะ เริ่มต้นตั้งแต่การแย่งกันลงทะเบียนเรียน การทำงานกลุ่ม การสอบ หรือว่าการมีปัญหากับเพื่อนเรื่องราวความรักในรั้วมหาวิทยาลัย ติ่งรู้สึกว่าทุกอย่างมันดูเรียวทั้งหมด มันสามารถเกิดขึ้นได้จริง พระเอกเรื่องนี้ก็คือพัคแฮจินนะคะ ในเรื่องจะเป็นรุ่นพี่ที่มีนิสัยแปลกๆ เย็นชา แต่ก็ดูแปลกๆอะทุกคน แต่เป็นคนแปลกๆที่รักนางเอกได้น่ารักมาก นางเอกก็คือคิมโกอึนนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เล่นได้น่ารักน่าเอ็นดูมาก เป็นผู้หญิงที่ตั้งใจเรียนอะเนื่องจากมีปัญหาจากที่บ้านนะคะ ส่วนพระรองก็ดีเหลือเกินเลยทุกคน พระรองก็คือหนุ่มซอคังจุนนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เขารักนางเอกมาก แล้วก็ดูแลนางเอกดีมากจนติ่งรู้สึกแบบ ฉันชอบทั้งสองทีมเลือกไม่ได้จริงๆ เรื่องนี้ติ่งชอบมากนะ ช่วงแรกติ่งรู้สึกว่ามันดีมาก ระหว่างทางมันดี แต่ตอนจบมันจบแบบ เหมือนรีบตัดจบเกินไปอ่ะ ติ่งก็เลยไม่ค่อยชอบตอนจบนะคะ แต่ในระหว่างทางมันดี เพราะฉะนั้นเรื่องเนี้ยติ่งชอบมากเลยทุกคน ใครที่ชอบดูซีรีส์ที่เรียนจริงจังในรั้วมหาวิทยาลัย แล้วก็มีความรักกรุบๆก็ตามมาดูเรื่องนี้กันได้นะคะ สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI แล้วก็ Netflix 2 แอปนี้มีแต่ซับไทยนะ ในส่วนของพากย์ไทยติ่งคุ้นๆว่า True for You เคยนำมาทำเป็นพากย์ไทยแล้วนะ ใครอยากดูพากย์ไทยก็ลองไปค้นหากันดูนะคะ ช่วงนี้หลายๆคนก็กักตัวอยู่บ้านนะคะ สถานการณ์ค่อนข้างจะเครียดนะคะทุกคน ติ่งก็เลยพยายามหาซีรีส์ที่ดูสนุกแล้วก็ผ่อนคลายมาแนะนำให้เพื่อนๆเป็นแนวทางในการรับชมคลายเครียดได้บ้างนะ แล้วเวลาเราคลายเครียดดูซีรีส์สนุกๆเราก็ต้องกินขนมอร่อยๆน่ารักนะคะ อย่างขนมไมดี้ ขนมมัชเมลโล่สอดไส้มี 3 รสชาติ ช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ หรือใครที่ชอบแบบรวมรสก็มีเหมือนกันนะคะ และใน1ห่อก็มีไมดี้ถึง 30 ชิ้น ทั้งช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ เมลอน ลิ้นจี่ และรสกล้วย บอกเลยว่าอร่อยทุกรสชาติ มันดูนุ่มนิ่มละมุนหวานหอมอร่อย หรือใครจะเอาไมดี้ไปทำเป็นขนมทานเล่นๆแบบติ่งก็ได้นะคะ ก็ลองไปหาซื้อกันได้นะ ตามห้างสรรพสินค้าและร้านค้าชั้นนำทั่วไป หรือกดลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ และคลิปนี้ไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย